สวัสดีครับผมกลับมาพบกับผม Garry BlueRose กันอีกครั้งนะครับผมใน Blank Dream ความฝันไร้สี กลับมากับซีรีส์นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ซึ่ง ไม่ได้ทำมานานมากเลย รู้สึกว่าเนื้อเรื่องก็จำไม่ได้ซะแล้วสิ <laughs> งั้นมาเริ่มกันต่อเลย กับการย้อนความทรงจำกันอีกครั้งหนึ่งครับผมกับ Blank Dream ต่อจากครั้งที่แล้วนี่ผมก็จำไม่ได้แล้วนะว่าผมต้องทำอะไรต่อเนี่ย อยู่ลึกเข้าไปงั้นเหรอ ฉันไม่ค่อยอยากจะเข้าไปเท่าไหร่เลยเพราะกลัววิญญาณร้ายน่ะ มิชิโร่จังไม่กลัวบ้างหรือไงเนี่ย เออ นี่หนู ดูเหมือนหนูจะ อ่า จะรู้เรื่องของตัวเองทีละนิดทีละนิดสินะ ได้รับความทรงจำกลับมา ความปรารถนาเป็นจริง แล้วก็จะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นกันนะ หวังว่าคงจะได้ขึ้นสู่เอ่อ ขึ้นสวรรค์และไปสู่สุคติอะไรทำนองนั้นแหละนะ เอาละครับผม งั้นเรามาเริ่มกันต่อดีกว่าว่า เรามีอะไรเทมอะไรมั่งเนี่ย ตะเกียง กุญแจ มี อ๋อ มี brown key โอเค มี brown key brown key เปิดได้สองที่ก็คือข้างบน และข้างล่าง งั้นเราจะเอาตรงไหนก่อนดี ไป เอาสิ่งที่ ยากก่อนไหม สิ่งที่ยากก็คือข้างบน มันก็ยากพอกันแหละ <laughs> คิดว่านะ ถ้าจำไม่ผิด เปิดประตูจะใช้กุญแจสีบลอนด์ โอเค อ่า อันนี้ไม่ อันนี้ไม่นั่น ไม่ทัน ไม่ได้ ไม่ได้ มุกนี้ไม่ได้ ตุ๊กตาหมีสี เอ่อ ตุ๊กตาหมีสีแดงจ้องมองมาทางนี้ด้วยสายตาอันกลมโต น่ารักจัง มีคันโยกอยู่ มีเสียงบางอย่างดังขึ้น ค่อนข้างห่างจากที่นี่ โอเค เปิดคันโยกตรงนี้ละ เสร็จ save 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 ไว้ก่อน ห้องนี้อันตราย คลื่น คลื่นแห่งศิลปะเอ่อล้นอยู่ใน อยู่ภายในได้กระตุ้นตัวฉัน แขนของฉันเปรียบดังหัตถ์แห่งเทวา สร้างชีวิตด้วยปลายพู่กันและสีที่แต่งแต้มลงไป ตัวฉันได้รับหน้าที่อันยิ่งใหญ่ให้สร้างสรรค์ความสวยงามแห่งชีวิต ลงบนกระดาษสีขาวโพลน ใครก็ได้ จะไป จะเป็นใครก็ได้ทั้งนั้น ได้โปรดนำสีอันเป็นรากเหง้าของแห่งชีวิตมาให้ฉัน โอเค งั้นไปกันต่อ อึ๊บ ห้องนี้ ห้องนี้ โอเค จำได้ละ ห้องนี้เป็นอย่างนี้ อู้อู้อู้ เฮ้ย ไม่ชิน อุ้ย ไม่มีอะไรบนชั้นวางหนังสือผุพังนี้เลย อ่ะงั้นน่าจะเป็นอันนี้นะ มีขวดสกปรกและแตกร้าวอยู่บนชั้นเอ่อวางหนังสือหลายใบ แต่มีขวดหนึ่งที่ดูใสสะอาดต่างจากใบอื่น มิชิโร่หยิบขวดที่ไม่ค่อยสกปรกมากนัก ลงมาจากบนชั้นหนังสือและปัดฝุ่นเล็กน้อย เอาละได้ขวดเปล่าแล้ว เออเดี๋ยวตรงนี้มันเขียนว่าอะไร อ๋อ เลือกให้ดี เลือกให้ดีนะจ๊ะ โอเค ข้าคือจูเรียมารี ข้าคือจูเรียมารี มาเรีย แหม พูดสองรอบก็ผิดเนาะ เป็นภาพมีชีวิต ข้าสามารถพูดได้ อีกทั้งยังมีโลหิตไหลเวียนอยู่ในตัวข้าอีกด้วย ถึงแม้สิ่งเหล่านั้นจะไร้ความหมาย แต่ในสถานที่นี้ก็เถอะ แต่เจ้า เจ้าช่วยอยู่กับข้าสักพักได้ไหม มิชิโร่ใช้มีดกรีดภาพวาด เจ้า ทำไมถึง มีหยดน้ำสีแดงไหลออกมาจากภาพวาด มิชิโร่นำขวดเปล่า มารองหยดเลือดที่ไหลรินลงจากภาพวาด ได้สีแดงแล้ว อย่าบอกนะว่าเจ้าทำอย่างนี้ก็เพื่อ ทำอย่างนั้นนี่นะ ภาพวาดเงียบไปแล้ว ไม่ชอบเลยแฮะ อุ๊ โอ้ย ตลอดเลย พอลืมแล้วมันก็เป็นอย่างนี้ทุกทีเลย ใครก็ได้ เป็นใครก็ได้ทั้งนั้น ได้โปรดนำสี อันเป็นรากเหง้าของชีวิตมาให้ฉันที โอ้โอ้ นี่มันสีแดง เยี่ยม เยี่ยม เอะแต่ยังไม่พอ ยังขาดสีสันในการแต่งแต้มอารมณ์ของภาพได้อย่างออก ออกมาอย่างสมบูรณ์ เอามาอีก เอามาอีก เอาสีอันเป็นรากเหง้าของชีวิตมาให้ฉันอีก Save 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 นะครับ ผมกลัวมากเลยครับ จงรับผิดชอบในสิ่งที่ตนกระทำอ่ะ จงอย่าละโมบอ่ะสองอันนี้มันมีความหมายนะครับผม จงรับผิดชอบในสิ่งที่ตนเองกระทำ ซึ่งวิธีการก็คือ เราต้องข้าม ตรงนี้ไป อ่ามีกล่องเลอะเขม่าอยู่ที่เอ่อที่บรรจุแผ่นไม้เก่าๆเอาไว้ หนักจังแต่พอถือไหว มิชิโร่ได้ถือไม้กระดานโอเคแล้วเอามาวางตรงนี้นะ นี่ ไม่สามารถข้ามทางนี้ไปได้ โอเค พอข้ามไปปุ๊บก็ รีบ รีบข้ามไปเลยนะ อาทองมันคือ อ่ะมันคือคำสั่งที่สองก็คืออย่าละโมบอย่าไปเอามาเลย นะจ๊ะถ้าไม่อยากตาย ขวดที่แตกและสกปรกหลายขวดวางเรียงรายกันอยู่บนชั้นแต่ทว่า มีเพียงขวดเดียวเท่านั้นที่ไม่สกปรก มิชิโร่หยิบขวดที่ไม่สกปรกจนเกินไปขึ้นมาเช็ดฝุ่นออก เอาล่ะ อ่ะแล้วก็คราวนี้ นี่แหละครับผมคือ จงรับผิดชอบในสิ่งที่ตนกระทำเพราะฉะนั้นเราต้องเก็บไม้นี้กลับขึ้นมาด้วย โอเค แล้วกลับเอาส่งมันกลับไปที่เดิม อ่ะเอามันกลับไปไว้ที่เดิมนะครับผมนี่คือ นี่คือการกระทำของจงรับผิดชอบในสิ่งที่ตนกระทำแล้วก็ จงอย่าละโมบก็คืออย่าเอาทองออกมาถ้าเกิดไม่งั้นคุณจะ ไม่ได้กลับ โอเค save ก่อนเพราะว่าผมไม่ค่อยชอบ ไอ้ฉากนี้เลย มัน จะไล่จวดกันผมทุกวินาทีเลย โอเค ขวดเติมน้ำ โอเคต่อไป พร้อมนะพร้อมพร้อมตั้งใจดีๆ รีบเอาขวด แล้วรีบไปเลย โอเค ไม่ค่อยตกใจเท่าไหร่เพราะว่าตั้งตัวละ โอเคเอามาส่งให้เขากัน ใครก็ได้เอาเหมือนเดิมแหละ โอ้นี่มันสีดำ เยี่ยมเยี่ยมแต่ยังไม่พออ่าก็ยังไม่พออีกเอา เอาสีมาอีก โอเคงั้นก็ไปเอา สีต่อไปสีต่อไปนี่แหละจะยาก เอา save ยังวะ อ่ะ save แล้วเนาะโอเคอ่ะ save อีกรอบหนึ่งสีต่อไปนี่แหละครับจะยากที่สุด เพราะว่าต้องดูดีๆ เขาเดินมายัง เอ่อ เดินมาตรงนี้ปุ๊บ อันนี้แหละจะยากที่สุดละ โอเค แล้วมันก็จะยากตรงนี้เนี่ย ถุงใบหนึ่งมีสีฟ้าอยู่ อ่ะ หยิบมา แก เป็นใคร ออกไป ซะ รีบวิ่งเลย รีบวิ่งเลย โอเค ไม่มี ไม่มีผิดพลาด ไปเลย โอเค โอ้ เมื่อกี้ เมื่อกี้บรรยากาศมาได้เลย เมื่อกี้มีไฟดับด้วย อู้ตกใจเหมือนกัน โอเค โอเค ตั้งสติดีๆ อย่าเพิ่งแตกตื่นนะ โอเค เอาให้เขา โอ้ นี่มันสีฟ้า นี่แหละ นี่แหละ ด้วยสีนี้ ฉันจะสร้างชีวิตขึ้นมา ด้วยแขนข้างนี้ และพู่กันด้ามนี้ ฉันจะแสดงให้เห็นฝีมือ อันเป็นความรักแห่งเทวะให้ประจักษ์เอง จงดู จงดู นี่คือภาพวาดของฉัน สิ่งที่ทำให้ฉันเกิดขึ้นมา ไม่มีอะไรต้องกังวลอีกแล้ว เหล่าทวยเทพทั้งปวง เหล่ามารทั้งหลาย ได้โปรดนำวิญญาณที่เน่าเฟะดวงนี้ ไปเป็นเครื่องสังเวย แด่ศิลปะอันงดงามนี้ด้วยเถิด เอาล่ะ ตั้งสติให้ดีๆ เพราะว่ามันจะ เล่นอย่างนี้กับผม <sighs> อันนี้ผมตั้งสติแล้วนะ <laughs> งั้นมา กระจกบานที่สองของมิชิโร่จัง กระจกที่สะท้อนเงาของมิชิโร่ มองเข้าไปเลย หนึ่งเดือนก่อน ฐานลับ นี่มิชิโร่ ยินดีต้อนสู่เอ่อยินดีต้อนรับเข้าสู่ฐานลับของฉันนะ ฐานลับ มันก็แค่กระท่อมนี่ นายใช้มันอยู่เป็นที่ส่วนตัวหรือไง จะว่างั้นก็ได้นะ ฉันออกจะเอ่อฉันจะออกไปต่อเมื่อ เอ่ออะไรเนี่ย จะว่างั้นก็ได้นะ ฉันจะออกไปก็ต่อเมื่อคุณผู้จัดการเข้ามาตามอ่ะนะ ก็ฉันวาดรูปอยู่ที่บ้านไม่ได้นี่ หวังว่าเธอคงไม่เอาเรื่องนี้ไปบอกใครนะ แม่ของฉันก็ไม่ชอบการวาดภาพ แม่ของนายก็ไม่ชอบการวาดภาพงั้นเหรอ อืม ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไม แต่แม่จะโกรธมากเลยเวลาที่เห็นฉันวาดภาพนะ เพราะงั้นก็เลยวาด ภาพออกเอ่อข้างนอกบ้านก็เลยออกมาวาดภาพข้างนอกบ้านอย่างนี้ไงล่ะ เพราะฉันกลัวน่ะ แต่มันก็แปลกนะ ฉันว่าชีวิตของเธอก็น่าจะดีไม่น้อยเลยนะอายาโตะคุง ศิลปะนะเป็นสิ่งที่สวยงามมากนะ เธอสามารถสร้างโลกในจินตนาการไปลงเอ่อลงไปในผืนผ้าใบ โดยไม่มีอะไรมาหยุดจินตนาการนั้นได้ แต่หลายๆอย่าง กลับเป็นเพียงแค่ความฝัน แล้วมันก็จากฉันไปแล้ว หรือเรียกได้ว่าชีวิตที่ไร้ซึ่งงานศิลป์ก็ได้ เธอรู้ไหม ฉันเคยมีพี่สาวอยู่คนนึงนะ เคยมี ใช่แล้ว ฉันเคยมีนะ ตอนฉันอายุเจ็ดขวบได้ ร่างของหญิงสาวคนหนึ่งที่ถูกพบในทะเลสาบกระจกนะ เขาสันนิษฐานว่าอาจจะเกิดเหตุฆาตกรรมขึ้น แต่กลับไม่มีร่องรอยการทำร้ายร่างกายสักนิด แล้ว ใช่แล้ว เธอคนนั้นก็คือพี่สาวของฉันเอง และในวันนั้น ในวันที่ฉันได้พบ เธอที่ทะเลสาบ มันเป็นวันครบรอบวันตายของเธอพอดี หลังจากที่ฉันไปเยี่ยมหลุมศพพี่ ก็เลยไปที่ทะเลสาบต่อ อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เองนะ และฉันก็เลยพูดแบบนั้นออกไปไงล่ะ ผู้หญิงที่มักเก็บตัวอยู่คนเดียวไม่สุงสิงกับใคร สิ่งนั้นจะคอยย้ำเตือนเกี่ยวกับเหตุการณ์ในอดีต ฉันเลยต้องพูดออกไปนะ เออ นายหมายถึงฉัน ใช่ พี่สาวของฉัน พี่สาวของฉันก็มักจะมอง ลงไปในทะเลสาบแห่งนั้นเหมือนกันบ่อยๆ เธอมีบางสิ่งเหมือนกัน คนที่ไม่เคยยิ้มหัวเราะเลยสักครั้ง เหมือนว่าฉันเลยนะ ก็มันจริงนี่ ดังนั้นฉันเลยอยากขออะไรเธอหน่อยน่ะ มิชิโร่ มันอาจจะดูแปลกไปหน่อย แต่ว่า เธอช่วยมาให้ฉันวาดภาพได้ไหม เออ เป็นแบบ ให้นายวาดเหรอ ใช่แล้ว เวลาที่ฉันคิดถึงพี่สาว ฉันจะมองรูปเธอเอ่อรูปของเธอแทนไงล่ะ และมันก็น่าจะดีไม่น้อย ถ้าเธอช่วยยิ้มให้ฉันสักหน่อยละกัน ได้สิ ไม่มีปัญหา <laughs> ดีเลย เอาล่ะ งั้นเธอนั่งตรงนั้นละกันนะ ฉันขอนั่งวาดโครงหน้าของเธอละก่อนละกันนะ ตามสบาย ขอบใจนะ ฉันนี่โชคดีจริงๆ ฉันเชื่อว่ามันเป็นโชคชะตาแน่เลยที่เราได้เจอกันน่ะ พี่สาวของฉันกับเธอในตอนนี้น่ะ ฉันจะวาดทั้งสองคนลงไปในผืนผ้าใบใบนี้ รู้สึกอายนิดๆแฮะ แต่ก็ตามใจนายแล้วกัน ทำไมเธอไม่ลองวาดรูปดูล่ะ ชิโร่ แปลว่าสีขาว เป็นชื่อที่เหมาะสมกับเธอดีนะ แต่ฉันไม่ชอบเลย มันดูเหมือนไม่เกี่ยวอะไรกับตัวฉันเลยด้วย <laughs> ฉันเข้าใจ เธอก็เหมือนกับพี่สาวของฉันเลย ถังดับเพลิงดูเก่า อ่า อ่าอีกรอบหนึ่ง ถังดับเพลิงที่เสื่อมสภาพ มีโอกาสที่จะระเบิดได้ ค่อนข้างอันตรายถ้าไปยุ่งกับมัน ถ้ามันระเบิดอาจจะส่งผลต่อหน้าและร่างกายของเธอ มันเป็นอันตรายมากๆจริงๆนะ ก็ยังจะใช้ เพราะว่ามันเป็นการฆ่าตัวตายในความทรงจำ โอเค ถังดับเพลิงเก่าระเบิด ระแบงระเบิดส่งผลกระทบหน้าของมิชิโร่โดยตรง โอเค จบไปอีกหนึ่งกระจกสินะ กลับเข้าสู่ปัจจุบัน โอเค มิชิโร่กลับมาอีกครั้งหนึ่งโดยยืนอยู่หน้ากระจก แม้เธอจะรู้สึกถึงความเจ็บปวด จากการที่กระดูกหักจากแรงระเบิด แต่ไม่มีแม้ แม้กระทั่งรอยขีดข่วนบนหน้าของเธอเลย ใช่แล้ว หลังจากที่ฉันพบกัน เอ่อ เราพบกันที่ทะเลสาบกระจก อายาโตะและฉันก็ได้พบกันบ่อยขึ้น และในวันนั้นที่ฐานลับของเขา ฉันได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับพี่สาวของเขา และกลายเป็นแบบวาดรูป คนคนนั้น อายาโตะ เขามีความหมายกับฉันมาก เหมือนเดิมครับ ขณะที่มิชิโร่ได้ความเอ่อได้ฟื้นความทรงจำกลับมาบางส่วนของเธอ แต่กลับรู้สึกว่าเธอได้สูญเสียอะไรบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญไปทีละนิด เอาล่ะ งั้น ไปกันต่อเลย ไม่ จบแค่นี้แหละ เออเออใช่ ต้องหลบ ต้องหลบ อ่ะ พยายาม save บ่อยๆ save ถี่ๆเข้าไว้ และมันก็จะจวดอีกทีนึงตอนนี้ ซึ่งทำอะไรผมไม่ได้ <laughs> เพราะผมตั้งสมาธิแล้ว โอเค เรากลับมาที่ห้องกลาง เพื่อกลับมา save อีกครั้ง save กันทุก part เลย อ่า อ่ะ อันนี้เหมือนเดิม โอเค เพราะว่ามันอีกสักนิดนึงแล้วกันนะ เพราะว่าผม ครั้งแรกที่ผมไปเปิดกุญแจที่ห้องตรงเมื่อกี้นะ ก็มันจะเชื่อมกับตรงนี้ โอเค งั้นเอาตรงนี้ก่อนแล้วกัน เพราะว่ามันไม่กี่นาทีเอง save หน่อยแล้วกัน โอเค มันไม่กี่นาที เพราะฉะนั้นผมจะทำต่อเลยแล้วกัน โอเค เปิดละ มาดูกันว่ากระจกบานนี้เป็นของใคร จ๊ะเอ๋ กระจกเงาที่สะท้อนเงาของยูสุ ถึงมองมันยังไงก็ไม่เปลี่ยน โอเค งั้นเรากลับไปตามยูสุกัน เพื่อมาดูความทรงจำของเขา โอเค แล้วก็ จะคอยตามหากระจกของคนอื่นให้ด้วยนะครับผม ก็ ผมจะจบทำให้จบแบบ happy ending ไปเลย ไม่จบแบบหลายแบบนะ ถ้าเกิดใครอยากเห็นหลายแบบก็ ไปหาทำกันดูเอานะจ๊ะ
อะ เธอเจอกระจกของฉันงั้นเหรอ ว้าว มิชิโร่จังนี่สุดยอดไปเลยนะ ช่วยพาฉันไปทีที่นั่นทีสิ ถ้าพวกเราอยู่ด้วยกัน คงไม่มีอะไรต้องกลัวแล้ว
โอเค ไป ยูสุ ไปหากระจกกัน ไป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 โอ้โห จะเล่นอะไรเนี่ย โอ้ย จะ jump scare ก็ jump กันดื้อๆตรงนี้เลย อ่ะ โอเค กระจกสะท้อนเงาของยูสุ
อ่ะ ใช่แล้ว นี่ของฉันเอง รู้สึกกลัวนิดๆจังเลยนะ แต่ว่าความทรงจำของฉัน และฉันต้องรู้ให้ได้ แค่มอง
แปดปีก่อน โรงเรียนมัธยมศึกษามต้น ตอนต้นสิ โอ้ย ไปแล้ว สมองสมองไปหมดแล้ว
ระหว่างคาบพัก ตัวฉัน ยูสุ ฮานาซากิ กำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้และถอนหายใจออกมา เด็กอายุสิบสาม ดูเหมือนวัยที่ วัยที่ลุยๆและไม่คิดอะไรมาก และไม่คิดมาก แต่ก็ยังมีปัญหาและความขัดแย้งอยู่ภายในใจอยู่บ้าง คุณฮานาซากิ อะ อะ มีอะไรเหรอ สมุดบันทึกงานประจำวัน วันนี้เป็นตาเธอแล้วนะ คุณครูก็เลยให้ อะ จริงด้วย ขอบใจมากนะ อิสุโระจัง อืม แค่นั้นแหละ ขอตัวนะ อ๋อ พวกเราพูดคุยกันไม่ได้นานอีกแล้ว แม้ว่าฉันอาจจะคุยกับเธอมากกว่านี้ก็ตาม ตัวฉันยูสุฮานาสกิ ได้หลงเสน่ห์อุซุโระไปแล้ว เธอช่างไม่เหมือนกับคนอื่นเลย พูดน้อย ขนตายาว ให้บรรยากาศดูลึกลับ และดูเหมือนคนที่หมดแรงอยู่ตลอด ผิวของเธอ ผิวและผมของเธอช่างขาวและบริสุทธิ์ราวกับหิมะ เห็นได้ชัดว่าเธอเป็นโรคผิวหนังเผือกชนิดหนึ่ง ตอนแรกฉันก็คิดว่าแค่อยากจะเป็นเพื่อนกับเธอ แต่ฉันรู้สึกว่ามันไม่ใช่ ถึงมันจะเป็นรักแรก แต่ฉันก็รู้สึกว่าตกหลุมรักผู้หญิงด้วยกันเข้าให้แล้ว มันคงจะแปลกใช่ไหมล่ะ ฉันกังวลมาก ฉันชอบเธอก็จริง แต่ในขณะเดียวกัน ฉันก็รู้สึกลังเลกับการที่ชอบผู้หญิงด้วยกัน อย่างน้อย ก็อยากสนิทสนมกับเธอให้มากกว่านี้ ถ้าไม่เป็นแฟนกันก็ได้ ก็ขอให้เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันก็ยังดี ใช่แล้ว ฉันจำได้แล้วล่ะ ใช่ นั่นเป็นความทรงจำตอนฉันอายุสิบสาม เธอก็เห็นแล้วสินะ อายจังเลย อ่ะ ขอบใจนะ แล้วเธอไม่ทำลายกระจกงั้นเหรอ อะ ทำลาย ทำไมล่ะ ฉันไม่อยาก เออ ฉันไม่อยากให้มีมีใครมาเห็นมันก็จริง แต่ว่าฉันก็อยากเก็บมันไว้ในนี้นะ ฉันก็เลยไม่คิดจะทำลายละลายมันยังไงล่ะ ยังไงก็เถอะ ขอบใจมากนะ ที่ทำให้ฉันรู้สึกเออรู้ความจริงอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวฉันเพิ่มมากขึ้นน่ะ เรารีบกลับกันเถอะ ถ้ามีอะไรคืบหน้าก็บอกฉันด้วยล่ะ
โอเค กระจกถูกเปิดออกอีกบานหนึ่งแล้ว เป็นกระจกของยูสุนะครับผม
ไม่ใช่ว่าฉันชอบแต่ผู้หญิงสักหน่อยบางทีนะ แต่ก็ดันไปรักผู้หญิงเออรักผู้หญิงก่อนเท่านั้นเองล่ะ แบบว่าฉันก็คิดว่าเธอน่ารักเหมือนกันนะ
โอเค งั้นก็จบกันตรงนี้เลยแล้วกันครับผม เพราะว่า นี่ก็ดึกมากแล้ว ตอนนี้ก็ ที่ทำอยู่ตอนนี้ก็จะตีหนึ่งแล้วนะจ๊ะ โอเคครับผม งั้นผมขอตัวก่อนแล้วกันนะครับผม กลับมาพบกับผม Garry BlueRose กันได้อีกครั้งหนึ่งกับ Blank Dream วันนี้สวัสดีครับผม เย้ เอาความจริงไหมครับผม เอาความจริงนะครับผม ผมอัดไปคลิปหนึ่งแล้ว และมันก็เสียไปแล้ว
เสียเพราะอะไรครับผม เครื่อง เครื่องรวน เครื่อง error แล้วก็ restart เอง จบเกม จริงๆทำมาเกือบครึ่งชั่วโมงนะ ที่จริงมันไม่ใช่ มันไม่ใช่เกมนี้หรอก จริงๆวันนี้ว่าจะทำสองคลิปนะ แต่ว่าอีกคลิปหนึ่งล่มไปแล้ว ผมก็เลยว่าผมเหนื่อยแล้ว ผมทำแค่คลิปเดียวดีกว่าวันนี้ เอาแค่ Bang Dream ดีกว่า โอเค งั้นจบกันตรงนี้แล้วกันนะ <laughs> บ๊ายบาย ไปละจริงๆ